ทำไมวันนี้พร้อมใจกันปิดร้านแบบนี้ล่ะ
นั่นน่ะสิคะ เอ๊ะหรือว่าเขาจะปิดหนีหนี้ค่าเช่าแผงคะคุณทิพย์
ตีปากตัวเองเลยเดี๋ยวเถอะพูดจาไม่เป็นมงคลเรื่องเงินเงินทองทองอย่าพูดแบบนี้นะ
แม่ทิพย์
อ้าวลูก
ลูกฝากแม่ทิพย์กับพี่นิดเป็นธุระเรื่องอาห้อยก่อนนะคะ ตอนนี้ตลาดกำลังมีเรื่องยุ่ง
ๆเออเรื่องนี้แหละแม่จะถามอยู่พอดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่อยๆเดินลุง เอานะลุงนะอืม เองสองคนหมดตูดแล้วก็ต้องออกจากบ่อนข้าไป
และอีกอย่างนะอย่าได้แพร่งพรายเรื่องบ่อนนี้กับใครนะไม่งั้นน่ะ ตาย
แต่ข้าสองคนอยากจะเล่นต่ออีกสักหน่อย เอ็งช่วยข้าหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เว้ยเองสองคนไม่มีที่มีทางที่พอจะจำนำอะไรได้เลย ฮะ แล้วจะให้ข้าช่วยยังไง
เอางี้นะ กลับไปทำมาหากินเอาเงินมาเยอะๆแล้วค่อยกลับมาเล่นที่บ่อนใหม่นะ ไป
ไป ไป เฮ้ย
ตอนแรกผมก็สงสัยนะครับ ว่าคุณนาฬิกาตามดูไอ้แสนไอ้แสบทำไม
ฉันกลัวพวกมันทำพลาด
และสุดท้ายมันก็พลาดจริงๆเอาไงต่อดีครับ
ไอ้แสนไอ้แสบพวกมันแสบสมชื่อจริง
ไม่นึกเลยว่าตลาดคุณนายสมพรจะเกิดปัญหาแบบนี้
ลุงครับ ลุงพอจะรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของ
ไม่รู้หรอก ท่านอาจจะไปที่บ่อนไอ้แสนไอ้แสบมันจะเป็นคนมารับมาส่งเอาผ้าปิดตาพวกข้าด้วย
ทำไมพวกมันระวังตัวขนาดนี้วะ ผิดวิสัยไอ้แสนไอ้แสบ
น่าจะมีนายใหญ่อยู่เบื้องหลัง
เราต้องรีบตามหาตัวสองคนนั้นให้เจอ
ลุงพอจะจำได้คร่าวๆไหม ว่าพวกมันพาเดินมาทางไหน
สาวกำนันพันธุ์ดุ หน้าไหนไม่กลัว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ